นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเห็นยอดมะรุมตรงนี้จ้า เดี๋ยวจะเก็บไปฝากกันนะคะ นี่จะเก็บไปฝากป้านะคะอุ้ยทุกคนดู อุ้ยยอดอวบใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ ยอดอวบๆแบบนี้กินสดก็อร่อยลวกก็อร่อยผัดก็อร่อยนะคะ แกงก็อร่อยจ้าโอ้ยทุกคนดู มะรุมประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ยอดอวบมาก โอ้ยดูยอดนี้สิคะเนี่ย อวบๆแบบนี้กรอบๆเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวจะเก็บไปฝากป้ากันนะคะแบบ อวบมากงามมากทุกคนจ๋า โอ้ยนี่ดูยอดนี้ดูยอดนี้ทุกคนสวยมาก นี่จ้า ยอดอ่อนๆกรอบๆเลยนะคะเนี่ยกินสดก็ได้นะคะไม่ขมนะคะเป็นกลิ่น เหมือนจะหืนนิดนึงแต่ไม่ขมนะคะ โอ้ยหลุดมือ โอ้ยยอดนี้ใหญ่มาก โอ้ยทุกคนดูสวยมากยอดเบอร์เริ่มเลยนะคะเนี่ย นี่จ้า ทุกคนคะยอดอวบๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยอร่อยมากแกงก็อร่อยนะคะแกงป่าใส่ข้าวคั่วทุกคนดูโอ้โห ดกมากมะรุมรัดใหม่ๆนะจ๊ะยอดอ่อนๆเลยจ้า นี่ค่ะ จิ้มน้ำพริกตาแดงนะคะใส่มะขามเปียกโอ้โหสุดยอดทุกคนจ๋า สุดยอดนี่ ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะกินสดได้ลวกก็ได้บอกเลยอุ้ยเพลินมากทุกคน ดูสิคะ โอ้ยยอด อวบแบบนี้เนี่ยกรอบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ทุกคนคืออวบมากหักเปาะเลยอ่ะเนี่ย สุดยอด กำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้ย เพลินอะ เพลินยอดมะรุมมาก เริ่มหักไปถึงแล้วนะคะ นี่จ้า ยอดมะรุมของสาวเนยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปฝากป้านะคะนี่ทุกคนดูโอ้โหยอดสวยมากๆอวบมากๆเลยจ้า นี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย